ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพาจ้วงนะครับผมก็ไปกินข้าวเช้ากันผมนะ กินยาก่อน กินข้าวเช้ากันก่อน นี่กินยาก่อนอาหารก่อน <coughs> ก็แม่ก็พักฟื้นที่บ้านผมนะ ตาเป็นแบบนี้เลย มองไม่เห็นหลังลางคนนะ ก็วันนี้มีกินข้าวผมนะเป็นไก่ ไก่ต้มสมุนไพรนะแบบว่าขามของท่านเนี่ย นี่ แล้วก็มีผัดกะเพราเนื้อนะเฮ้ยล้นล้นล้น นี่ผัดกะเพราเนื้อนะ ไอ้พวกเนื้อเศษนะอร่อยมากคนนะอร่อยอร่อย เออมีน้ำจิ้มนะฟองซิบ้า นี่ภาษีแต่เขาตนาอยู่ อันนี้น้ำซุปนะ นี่น้ำซุปน้ำซุป กินข้าวกินปลากันผมนะ ดูดิยาตะกร้ายา <coughs> มาคนหิวข้าวมากผมนะขออภัยนะ ก็นี่ผม สดน้ำต้มไก่ก่อนใส่ใบชา เออ เนี่ย อืม อ่า นี่ทุกคนผัดกะเพราเนื้อเห็นปะ กล้องไก่ปะ นี่ คำนี้จัดให้ทุกคน เอฟ ซี ช่องอีสานพาจ้วง เต็มเต็ม หวานเจี๊ยบ เข้าเลย อืม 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 ตัวไก่ด้วยนะ ไก่พันปี โอ้โห เหนียวเหนียวมากเลยไก่เนี้ย เหนียวจริง อืม อ่า กินข้าวกินปลากันนะ ให้กินยา อืมอันนี้กระเพาะนะ จ้วง จ้วงจ้วงครับผม หนึ่งสองสามแต่ประโยชน์นี้งับ หวานเจี๊ยบ ข้าวตามอ่ะ อืม เอาความเหนียวนิดนึง อืม น้ำซุปน้ำซุป ไข่ด้วยไข่ อืม ชอบเลย อืมว้าวเนื้อ อันนี้ ใส่พริกแห้งนะผัดนะคนนะคั่วคั่วพริกแห้งใบมะกรูด แล้วกระเทียมคั่วไป เอาเนื้อไปรวนแล้วก็ ตบท้ายใส่โหระพาอร่อยมากคน เนี่ย แม่กินแล้วแม่แม่กินแล้วนะผัดให้แม่ อืม อืมจิ้มไป จ้วงจ้วง อืม หอมมาก อ่า รับหลายนะ เหนียวจริง อืม อืม ไก่บ้านมันแบบ texture คือเหนียว เหนียว อร่อยแต่มันรสชาติอร่อยกว่านั้นเหนียวอร่อย อืม นี่ผมปัด นี่กะเพราเนื้อเรานะ อืม ทุกเราเลย นี่ ต้มไก่ใส่ใบมะขามแล้วก็ใส่ชาอืม โอสวัสดเลยเปล่า หาอะไร ไม่คนตับคน อืมตับตับตับ อืม อืม เอาเลยตับ จ้วงเข้าไป อืม อืมข้าวหน่อย อืม โอ้มีแรงนะ เมื่อวานเวียนหัวทั้งวันเลยเมื่อวานนะคือแบบ ตอนลุกคนนั้นลุกแบบลุกเร็วๆมันจะวูบนะเมื่อวานวูบจริงเมื่อวาน ใครไม่เป็นไม่รู้นะวูบจริงเมื่อวาน ตับตับ หวานเจี๊ยบ อืมอืม ก้านหนึ่ง อืม น้ำอ่ะ อ่า อ่าเสียบท้องมันพริกเผ็ดเกินเนี่ย น้ำจิ้มเผ็ด เออ น่องไก่นะ เป็นไก่บ้านนะ อืม ข้าวเลย อืม ประมาณนี้ อืม ข้าวหิวหิวหิว น้ำซุปมา อ่า โอ้คนแซ่บแซ่บอิ่มแล้วคนนะ มาคนคำสุดท้ายนะผมกัดให้ดู มันเหนียวกินไม่ได้นะเหนียวจริงเดี๋ยวไปต้มต่อนะ มันก็ไปผัดไปอะไรต่อนะ เนี่ยนะ คำท้ายท้ายสุดให้ เอฟ ซี ช่วยสั่งกับเจ้าทุกคนนะ ช่วงนี้ไม่ลงคลิปขออภัยคนจริงผมป่วยนะ อืม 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 เหนียวครับ โอเค มา กินน้ำล้างปากกินยา กินยาคุณกินยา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  นี่ เม็ดหนึ่ง อันนี้เม็ดหนึ่ง อันนี้หนึ่งเม็ด นี่ มากินยา อ่าโอเคครับผมก็ <coughs> วันนี้เป็นต้มไก่ใส่ใบมะขามใส่ใบชานะ ก็มีกะเพราเนื้ออร่อยมากคุณนะกินข้าวเช้าด้วยกันผมนะ แม่ก็พักพื้นอยู่บ้านผมนะ แม่กินข้าวเยอะนะกินข้าวเยอะอร่อยอร่อยลูกทำกับข้าวกินอร่อยนะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนรับชมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะ ก็ ขอย้ำว่าไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ลงคลิปนะผมนะทำเรื่อยๆแบบ สิบวันลงทีอะไรอย่างนี้ผมไม่ค่อยว่างผมป่วยนะคุณนะขออภัยจริงนะ ก็ ถ้ามีเวลาจะจะแบบถ้ามีแรงจะทำให้นะ ไปแล้วผมไปแล้วคนเจอกันพรุ่งนี้ผมนะ สวัสดีบ๊ายบาย